เอามาอีกอันนึงเอามาอีกอันนึง เอาละครับตอนนี้ก็เป็นแผนการล่อน้องถังออกคอกนะฮะ ตอนนี้ แผนการล่อน้องถังวันนี้จะออกไหมดูดิ นี่นะ ออกมาไหมออกมาไหม ไอ้แตะแล้วแตะแล้วแตะแล้วออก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  ออก ออกไม่ออก เอางวงเกี่ยวแล้ว เอาขนมมาล่อแล้ว เอาตุ๊กตามาล่อ ออกออกออกถังออกไม่ออก ออกออกออก เอาแล้วเอาแล้ว ออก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  หมอพลอยนั่งเอาขนมเอาขนมมาล่อแล้วเอากล้วยมาล่อแล้ว เอาแต่คนที่จะออกก็คือแม่นะครับไม่ใช่ถังนะตอนนี้ แม่ออกแทนนะครับแม่ออกแทนนะฮะ ถังบอกว่าไม่เอา เดี๋ยวถ้าออกเดี๋ยวไม่ได้เจอแฝดนะ ถังมา เดี๋ยวไม่ได้เจอแฝด อยู่ไปก่อน ไม่ออกไม่ออก <laughs> จ้างให้ก็ไม่ออกยืนแค่หน้าประตูพอสินะ ประตูใหญ่แต่ไม่ออกอะทำไง ตอนนี้โผล่แค่หน้าประตูพอ ไม่ยอมก้าวนะฮะไม่ยอมก้าวเอาก้าวไหม ก้าวไหมก้าวไหม ก้าวไหมก้าวไหม ก้าวไหมก้าวไหมก้าวไหม เอาแตะแล้วแตะแล้วแตะแล้วเอา แตะแล้ว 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 แตะแล้วเอากำลังเอากล้วยมาอ่อยนะฮะ
ตอนเช้าอย่างเงี้ย2 ชั่วโมงอ่ะ
เฮ้ยออกไม่ออกออกไม่ออก ออกไม่ออกก็ถังออกไม่ออก ออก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 ไม่ออก โอ้โห เอาแตะก่อนแตะก่อนพื้นนุ่มไหมดูดิ พื้นนุ่มไหมยังไง พื้นนุ่มไหม แม่ FC ก็มาให้กำลังใจเลย ตอนนี้มา เอาแตะแล้วครับแตะแล้วครับแตะกระสอบนะฮะ แตะกระสอบนะฮะ โอ้นี่เป็นแผนการนะครับ เอากระสอบนุ่มมาลองให้เลย เอา โอ้โห เอากระมังมาล่อเลย นั่นน่ะสิ เอาแตะแล้ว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  แตะแล้ว
ถอยเกตเกต
แตะแล้วแตะแล้ว
เกตถอย
แตะแล้ว แตะแล้ว แต่ยังไม่ออก เอาเขาบอกว่าถ้ามีคนดูสัก200ออกแน่นอนคนรถถังบอกงั้น เอา เรียกคนมาดูแล้ว แม่แม่ในช่องพ่อพ่อแม่แม่ในช่อง มานาสตอรี่ ฝากกดไลค์กดแชร์เรียกกันมาดูแล้ว แอปแดงแอปฟ้า เร็วเร็วเร็ว เอาขึ้นมาสัก150หน่อยแล้วตอนนี้คนดูแค่98เอง โอ้110แล้ว110แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ้ายโอ้ยหมดละ นี่ฮะวิ่งไปตามแม่แล้ว วิ่งไปตามแม่แล้วโอ้ย ยังไงอ่ะทีนี้ยังไงทีนี้ หมอพลอยก็ลุ้นเต็มที่ครับ หมอพลอยก็ลุ้นเต็มที่ แม่แจ๋วก็ลุ้นเต็มที่ แม่กัญญาก็ลุ้นเต็มที่ แม่ปัญญาก็ยกโป้ เอา ช่วยๆกันครับทุกคนครับ โอ้โหนะ ทางโซเชียลก็ช่วยเต็มที่ฮะ เอา ลุ้นกันเต็มที่ครับ ออกไหม ออกไม่ออก ออกไม่ออก เร็ว ลุ้นกันเลยหมอพลอยดึงแล้วดึงงวงแล้ว หมอพลอยดึงงวงแล้วดึงงวงแล้ว เอาเน้นละเน้นละ เอา อ้าวผ่านไป5 นาที เอาแล้วเอาแล้วกล้วยมา ล่อก็ไม่เอานะฮะตอนนี้ เอาไงต่อเอาไงต่อ เอาไงต่อ ทางนู้นแม่กาลาเกตกับแม่กาลาเกตกับแม่จามจุรี นะฮะ แตะงวงกันแล้วรถถัง โอ้น้องแฝดก็ชูงวง ลุ้นเอาใจช่วยรถถัง เอา ทุกคนดูดู ดูดูดูเอา เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เอาแล้ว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  เอา130แล้ว130แล้ว อีกนิดนึงจะครบ200เอา ครบ200รถถังก้าวออกมาแน่นอน เร็ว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  เอากดแชร์ไปเยอะกดแชร์ไปเยอะ นั่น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 เอา ตอนนี้แม่ดึงขาไว้แล้ว เพราะว่ายังไม่ครบ200นะฮะ แม่ดึงขาถังไว้แล้ว แม่กาลเกตดึงขาถังไว้แล้ว ตอนนี้ ให้ถึง200ก่อนมันหน่อย แม่ FC ที่ดู มันลุ้นกันตัวโก่งแล้วตอนนี้ฮะ รถถังจะออกไหมเมื่อวานนี้ก็ร้องกันระงมเลยนะฮะ โวยวายกันเต็มที่นะ หลายคนก็บอกว่าโอ้ยอะไรนะ แต่จริงเขาไม่อยากจะออกนะแต่วันนี้ถือว่ามาครึ่งตัวแล้วครับตอนนี้ มาครึ่งตัวแล้วมาครึ่งตัวแล้วฮะ มาครึ่งตัวแล้ว รถถังเป็นอะไรกลัวคนนี่นะครับอ๋อรถถังขี้อายครับตอนนี้ ต้องใช้วิธีหลอกล่อ นั่น นั่น นะเมื่อกี้ครึ่งตัวละครึ่งตัวละ โอ้ ครึ่งตัวละครึ่งตัวละ เอาเอา เอา เอายังไงต่อเนาะยังไงต่อเนาะ เอา ช่วยเต็มที่เลยช่วยกันเอาออกไปออกออกไปออก
ชินก่อนยังไม่ชิน
เอา นะครับตอนนี้8 นาทีผ่าน19แล้ว19แล้ว19แล้ว โอ้กำแพงสูงมากข้ามได้ไหมข้ามได้ไหม ข้ามได้ไหม เริ่มคุ้นละเริ่มคุ้นละนะฮะ เริ่มคุ้นละ เริ่มคุ้นแล้วครับเริ่มคุ้นละเอายังไงต่อครับ เอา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  โอ้โหแม่แม่ FC ลุ้นกันตัวโกงครับตอนนี้ โอ้โหเอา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  โอ้ไม่ลองเอากระมังมาล่อ เพิ่งเล่นน้ำไปเมื่อกี้นะฮะ นี่ฮะเอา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  นี่ครับ มาครึ่งหนึ่งละมาครึ่งหนึ่งละตอนนี้คุณหมอพลอยกำลังฝึกรถถังนะฮะ รถถังให้ออกจากคอกเลย โอ้เอา เอาเอากล้าไหมกล้าไหมกล้าตามไหม กล้าตามไหม กล้าตามไหมกล้าตามไหม มีดหมอตะขอไม่มีครับวันนี้ใช้ความรักล้วนๆ ไม้เดียวก็ไม่มีครับวันนี้ ไม้เดียวก็ไม่มีนะครับวันนี้ใช้ความรักล้วนๆครับ ลุ้นกันเต็มที่ วันนี้จะได้ออกจากคอกไหม นี่ครับตอนนี้ครับ เอาละครับเอาละครับ โอ้วันนี้เอาครึ่งตัวก่อน ให้เขาเคยชิน อ่ะก้าวไหมก้าวไหม โอ้เขากลัวจริงๆนะทุกคน กลัวการออกจากคอกมากเลยตอนเนี้ย เท่าที่ดูตอนเนี้ย กลัวการออกจากคอกมากเลย กลัวมากๆเลย นะฮะเอายังไงเอายังไง เอายังไง เอายังไงครับเอายังไงครับ เอาลุ้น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  กระมังไม่ต้องนะครับ มีดหมอไม่มีนะครับตะขอก็ไม่ต้องนะครับ เอาใจล้วนๆครับ ช่วยรถถังนะตอนนี้ ถ้าแฝดวิ่งออกมาอยากจะออกมาก <laughs> พาแฝดวิ่งออกมา ต้อง หมอเอา ต้องหมอมาอีกลูกข่าวนะอ๋อนะครับต้องเอาหมอนมาอีกลูกอ๋อนะครับผม เอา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  เอา